ของเรายังอยู่กันอีกนานครับพี่น้อง เราจะทำการแสดงจนป่าฝนจะหยุด
ไม่มีอะไรทำเว้ย ก็หยุดไปตั้งหลายรอบแล้วก็มาอีก มาแล้วมาเล่ามาแล้วหนี เฮ้ย
เลย
ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอ นั้นมีเจ้าของ ฉันต้องสะอื้นกล้ำกลืนแต่น้ำตานองไม่อาจจะเรียก ร้อ
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ง ให้เธอนั้นมาเคียงไกล หัวใจของน้อง ร่ำร้อง หาเธอเช้าค่ำแสนจะระกำน้ำตา ไม่มี จะไหล อยากคิดลืมพี่แต่แล้วก็สุดหักใจ สุดทางหักใจไม่ไหว เพราะว่าหัวใจ ฉันเป็นทาสเธอ ฉัน รักเธอ ยิ่งกว่าใครใคร เธอ จะรู้หรือไม่ ว่าใจ ฉันมั่นเสมอ ถึงจะมีชายอื่นที่ดี กว่าเธอ จะมั่นต่อเธอเสมอ เพราะฉัน รักเธอ
แป้งบอกว่า
ยิ่ง
ให้ไม่รู้จักเลิก
นัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่า หัวใจ ของเรารักกันยิ่งนัก เพราะเธอมีคู่ อยู่แล้วเธออย่ามารัก
รางวัลทางด้านนี้ด้วยครับ
แม้
หน้าเวที
หากชาติหน้ามีรักขอเป็นคนรักคนแร
ขอบคุณนะครับ
กของเธอ ฉัน รักเธอ ยิ่งกว่าใครใคร เธอจะรู้หรือไม่
อย่า
ว่าใจ ฉัน มันเสมอ
อย่าโดนตัวกันนะครับ
ถึง จะมีชายอื่นที่ดี กว่าเธอ จะมัน ต่อเธอเสมอ เพราะฉันรักเธอยิ่งนัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเรารักกัน ยิ่ง นัก เพราะเธอ มีคู่ พี่สุริยอ
อยู่
แล้วเธอ อย่า มารัก แม้ หากชาติหน้า มีรัก ขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ พี่สุริยอ
อย่า